สวัสดีค่ะพบกับช่องGamBoon Studioนะคะ วันนี้นะคะหนูเจอแมว อยู่ที่ ศาลา บ้าน อันนั้นศาลาหลังใหญ่ อันนี้ศาลาหลังเล็กที่โคตรเก่า โคตรเก่าแบบเป็นพันปีค่ะแกเล่น ว้าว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 หนูไม่ไปหนูไม่ไปหนูไม่ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวในกล่องนี้ก่อนนะ ก็คือมีสีส้ม หนูอยู่ในกล่องแป๊บนึงนะ
คือมันเดินสเปะสปะเนาะแล้วมันจะโดนคนเหยียบนี้ค่ะ
โอเคหนูมาอยู่กับเพื่อนก่อน
คุณพ่อก็เลยเอามาใส่ในกล่องแล้วเดี๋ยวให้แม่มันมา รับไปเนาะ
อันนี้ตัวสีดำนะคะ
ค่ะ
มันมีอีกตัวหนึ่งคุณพ่อต้องรีบๆนะ ก่อนที่แมวมันจะมาข่วนเรา
เอาเข้าไปไม่ได้ค่ะ มันลึกมาก อีกตัวหนึ่งลึกมาก
ที่แก้มบุญได้ยินเสียงใช่ไหมคะ
ใช่คือได้ยินแบบ ตอนแรกก็นก หนูไปเจอได้ยินเสียงตรงนั้น คือได้ยินเสียงตรงนั้นนะคะว่าหนูไม่ออกมา หนูไม่ออกมาค่ะ หนูไม่ออกมานะ
น่ารักมาก
ก็คือได้ยินเสียงจากตรงนั้น
แม่แมวไม่น่าจะไปทิ้งค่ะ แม่แมวไปน่าจะไปหาข้าวกินอะไรอยู่ แล้วเดี๋ยวคงคาบลูกต่อไปไม่ได้ยินเสียงไหม
คือเมื่อกี้น่ะหนูอ่ะ ไปอยู่ตรงนู้นมา แล้วหนูอ่ะอยู่ห้องนู้น ห้องของหนูนะหนูไม่ออกค่ะ หนูไม่ออก ไม่ออก ไม่ออก ไม่อ่านไม่ค่ะ ก็คือหนูไปอยู่ตรงนั้นแล้วคุณพ่อชวนหนูไป แล้วหนูได้ยินเสียงแมวแมวเหมือนลูกแมว ไม่ก็ลูกนก หนูก็เลยบอกคุณพ่อว่า หรือเป็นแมว แมวมีปีก หนูก็เลยกับคุณพ่อก็เลยลงมา ดูศาลาได้ยินเสียงแบบแมวแมวแมวก็เลยลองไปดูศาลาไม่มีอันนั้นศาลาอันใหญ่ แล้วก็เดินมาเหมือนได้ยินเสียงแมวหรือนกมาจากทางนี้ ก็เลยค่อยๆเดินตามเสียงมา แล้วเสียงก็เริ่มชัดๆขึ้น แล้วก็เจอสามตัวนี้แหละค่ะ แมวตัวที่สี่สีขาวเหมือนกันเลย แต่ว่ามันกำลังคลานเข้าไปเลยค่ะ
เราเข้าไปไม่ได้เลยนะเราอะ ตะกี้เราจะออกมาเนี่ย
โอเค เราออกไปดูตัวต่อไป ตัวที่สามที่ตัวที่เราจับมาได้ก่อนนะคะ นี่นะ น่ารักมาก คือตัวที่สี่สีมันเหมือนกันเลยนะ สีกับตัวสีเหมือนกับตัวเนี้ย ไม่ไปทางไหน โอ้โอ้ ว้าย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 ไม่ออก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 ค่ะไม่ออกค่ะไม่ออกไม่ออกหนูไม่ออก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  ไม่ออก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 
คืออันนี้เรากลัวมันเดินสเปะสปะแล้วโดนเหยียบใช่ไหมเราก็เลยเอามันมาใส่กรงไว้เอ้ยใส่กล่องไว้เนาะ
เดี๋ยวให้แม่มันมาคาบไปเดี๋ยวพ่อไปหาสก๊อตเทปมาให้มันสูงแล้วกันเนาะ
โอเค
งั้นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็บ๊ายบายนะคะ